เสียงกุญแจที่ดังกรุกกรักอยู่หน้าห้องของผมในเวลานี้ ไม่ใช่เสียงของผี ไม่ใช่เสียงของวิญญาณเร่ร่อนที่ไหน แต่มันเป็นเสียงของคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะไขเข้ามาในห้องของผม ห้องพักหมายเลข 9413 ที่ซึ่งผมเป็นผู้เช่าเพียงคนเดียวในตอนนี้ ไม่มีเพื่อนหรือใครก็ตามที่มีกุญแจสำรองห้องนี้ ผมซุกตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ กลิ่นอับชื้นของมันแทบจะทำให้สำลัก แต่ผมก็ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ เสียงลูกบิดประตูถูกบิดอย่างรุนแรง จนเกิดเสียงดังแกรกๆ ตามด้วยเสียงทุบประตูเบาๆ ราวกับเคาะเพื่อหยั่งเชิง พร้อมกับเสียงกระซิบที่ลอดผ่านช่องใต้ประตูเข้ามา เสียงที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่ในยามนี้มันกลับฟังดูน่าขนลุกที่สุดในชีวิต อาร์ม น้องอาร์ม อยู่ในห้องหรือเปล่าครับ เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ เสียงของพี่เจตรุ่นพี่ที่เคารพรักและไว้ใจที่สุดดังขึ้น แต่เสียงของเขามันผิดเพี้ยนไปจากทุกครั้ง มันแหบและแฝงไปด้วยความอำมหิตบางอย่างที่ทำให้ผมกลัวจนตัวสั่น เหงื่อไหลอาบท่วมตัว ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ขอให้สิ่งที่ผมกำลังหวาดกลัวไม่ใช่เรื่องจริง ขอให้ทุกอย่างเป็นแค่ฝันร้าย แต่แล้วกลิ่นน้ำหอมจางๆที่ลอยเข้ามาในตู้เสื้อผ้า กับความรู้สึกหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วแผ่นหลัง มันคือกลิ่นเดียวกับที่ผมได้กลิ่นมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา กลิ่นของใครคนหนึ่งที่พยายามจะเตือนผมบอกถึงอันตรายที่มองไม่เห็น และในเวลานี้เองที่ผมเพิ่งจะเข้าใจ ว่าผีที่เจอมาตลอดไม่ได้ต้องการจะมาทำร้ายผม แต่กำลังพยายามจะช่วยชีวิตผม จากฆาตกรที่ยืนอยู่หน้าประตูห้องต่างหาก เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 6 เดือนก่อน ตอนที่เป็นแค่นักศึกษาปีหนึ่งหน้าซื่อที่เพิ่งสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างจังหวัด โดยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัด และฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ดีมากนัก หอพักของมหาวิทยาลัยจึงเป็นตัวเลือกเดียวที่มี ผมได้เข้าพักที่หอ9เป็นหอพักชายที่เก่าแก่ที่สุดของมหาวิทยาลัย สภาพของมันก็สมคำร่ำลือ คือเก่าและโทรมมาก สีที่ทาผนังด้านนอกหลุดลอกร่อน จนเห็นเนื้อปูนดิบๆ หน้าต่างบางบานก็ผุพัง แต่ค่าเช่าที่ถูกแสนถูกก็ทำให้ผมไม่มีทางเลือกอื่น ผมถูกจัดให้อยู่ห้อง 9413 ชั้นบนสุดของอาคาร ห้องของผมอยู่เกือบสุดทางเดิน เป็นห้องริมที่มีหน้าต่างสองด้าน ด้านหนึ่งหันไปทางสนามหญ้ารกๆหลังหอ อีกด้านหันเข้าหาผนังของตึกข้างๆ วันแรกที่ลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เข้ามาในห้อง ผมก็ได้เจอกับรูมเมทของผม เขากำลังง่วนอยู่กับการจัดของเหมือนกัน เขาชื่อติ่น เป็นคนจังหวัดเดียวกับผม เราเลยคุยกันถูกคออย่างรวดเร็ว ติ่นเป็นคนอัธยาศัยดีและดูไม่ค่อยคิดอะไรมาก เขาเล่าให้ผมฟังว่าห้องนี้เพิ่งมีคนย้ายออกไปเมื่อเทอมที่แล้วนี่เอง เป็นรุ่นพี่ผู้หญิงที่เรียนคณะเดียวกับเรา ผมแปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมหอชายถึงมีผู้หญิงมาอยู่ได้ ติ่นหัวเราะแล้วบอกว่า อ๋อ เมื่อก่อนหอนี้เป็นหอหญิงน่ะ เพิ่งจะเปลี่ยนเป็นหอชายล้วนเมื่อ2-3 ปีที่แล้วนี่เอง แต่ก็ยังมีห้องของพี่ผู้หญิงบางคนที่เขายังเรียนไม่จบหลงเหลืออยู่บ้าง ผมพยักหน้าเข้าใจ ขณะที่เรากำลังช่วยกันจัดของอยู่นั้น ก็มีคนมาเคาะประตูที่ห้อง พอเปิดไปก็เจอกับรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาหล่อเหลาดูเป็นมิตร เขายิ้มกว้างแล้วแนะนำตัวเองว่าชื่อเจด เป็นประธานนักศึกษาของหอพักแห่งนี้ หวัดดีน้องๆ พี่ชื่อเจดนะ เป็นประธานหอ ย้ายเข้ามาใหม่เหรอ มีอะไรให้พี่ช่วยไหม นั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่เจด เขาดูเป็นคนดีมากๆ เขาช่วยผมกับตินยกของ จัดโต๊ะหนังสือ แถมยังเลี้ยงข้าวเย็นพวกเราอีกต่างหาก พี่เจดให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยมากมาย เขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้มาปรึกษาเขาได้ตลอดเวลา ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจและนับถือเขาเหมือนพี่ชายแท้ๆ ในช่วงเดือนแรกทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ ผมกับตินปรับตัวเข้ากับชีวิตในหอพักได้ดี เราไปเรียนกลับมาก็ทำการบ้าน อ่านหนังสือ ชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมลุกไปเข้าห้องน้ำตอนประมาณตี 2 ขณะที่กำลังล้างหน้าอยู่ที่อ่างล้างหน้า ผมก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เป็นกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของผู้หญิง กลิ่นหอมหวานเหมือนดอกไม้ผสมกับกลิ่นแป้งเด็ก ผมไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าคงเป็นกลิ่นของใครสักคนที่เดินผ่านหน้าห้องไป แต่พอกลับมาถึงที่เตียง กลิ่นนั้นมันก็ยังตามมาด้วย มันลอยวนเวียนอยู่รอบๆตัว ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ แต่ด้วยความง่วงก็เลยหลับไปในที่สุด หลังจากคืนนั้นผมก็ได้กลิ่นน้ำหอมแบบนี้บ่อยขึ้น บางครั้งก็ได้กลิ่นในห้องน้ำ บางครั้งก็ได้กลิ่นตอนกำลังจะนอน เคยลองถามติ่นว่าเขาได้กลิ่นอะไรไหม แต่ติ่นก็บอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ผมก็เลยพยายามไม่สนใจมัน แต่แล้วเรื่องแปลกๆมันก็เริ่มหนักข้อขึ้น คืนหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ ตอนแรกคิดว่าติ่นอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่พอมองไปที่เตียงของติ่น เขาก็ยังนอนหลับอุตุอยู่บนเตียง ผมค่อยๆลุกจากเตียงแล้วเดินไปที่ห้องน้ำ เห็นประตูห้องน้ำแง้มอยู่เล็กน้อย ผมมองลอดเข้าไป เห็นว่าฝักบัวกำลังเปิดอยู่ น้ำไหลลงมากระทบพื้นเสียงดังซ่าซาแต่ด้วยความกลัวรู้สึกใจคอไม่ดี นาทีนั้นผมไม่กล้าเข้าไปดู รีบกลับมานอนคลุมโปงบนเตียง จนเช้าวันต่อมา ผมเล่าเรื่องนี้ให้ติ่นฟัง ติ่นทำหน้าตาเหลอหลาแล้วบอกว่า ก๊อกน้ำมันคงเสียมั่ง มึงอย่าคิดมากดิ ผมก็พยายามจะเชื่ออย่างนั้น แต่ลึกๆแล้วผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ก๊อกน้ำเสียแน่ๆ เพราะผมจำได้ชัดเจนว่าก่อนนอนผมปิดมันสนิทแล้ว เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นถี่ยิบ จนผมเริ่มรู้สึกหวาดกลัว บางคืนผมจะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาอยู่ในห้อง ทั้งๆที่ติ่นก็นอนอยู่ข้างๆ บางครั้งของที่วางอยู่บนโต๊ะก็เปลี่ยนที่ไปเอง จากที่ที่มันควรจะอยู่ ผมเคยวางหนังสือเล่มหนึ่งไว้ที่ขอบโต๊ะ แต่พอเช้ามามันกลับไปอยู่บนชั้นหนังสือเหมือนเดิม ผมเริ่มนอนไม่หลับ รู้สึกเครียดมาก กลางคืนนอนขดตัวอยู่บนเตียง ตาค้างจ้องมองความมืดในห้อง รอฟังว่าคืนนี้จะมีเสียงอะไร หรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ผมผอมลง ขอบตาดำคล้ำ จนเพื่อนๆที่คณะทัก ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่เจตฟัง หวังว่าเขาในฐานะประธานหอจะพอช่วยอะไรได้บ้าง พี่เจตรับฟังอย่างตั้งใจ เขาทำหน้าเห็นใจแล้วตบไหล่ผมเบาๆ ใจเย็นๆนะอาร์ม บางทีอาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อย เลยคิดมากไปเองหรือเปล่า หอเก่าๆแบบนี้มันก็มีเสียงก๊อกแก๊กเป็นธรรมดาแหละน่า คำพูดของพี่เจตทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง บางทีอาจจะคิดมากไปเองจริงๆ อย่างที่เขาว่า ผมเลยพยายามทำตัวให้เป็นปกติ พยายามนอนให้เร็วขึ้น แต่ดูเหมือนว่ายิ่งพยายามจะเพิกเฉยต่อมันมากเท่าไหร่ เรื่องราวต่างๆ มันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น และแล้วคืนที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต คือคืนที่ติ่นกลับบ้านต่างจังหวัด ทิ้งให้ผมต้องนอนอยู่ในห้องคนเดียว ผมข่มตาให้หลับตั้งแต่หัวค่ำแต่ก็ไม่เป็นผล ผมนอนพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียง จนกระทั่งตีหนึ่งกว่าๆ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น มันดังมาจากในห้องน้ำ เป็นเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ผมนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง หัวใจเต้นรัว ได้แต่นอนนิ่งๆ ฟังเสียงร้องไห้นั้นดังอยู่สักพักใหญ่ จนในที่สุดก็เงียบไป แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม เสียงเหมือนคนกำลังลากของหนักๆ อะไรสักอย่าง ครืดครืดไปบนพื้นห้อง มันดังมาจากทางฝั่งเตียงของติ่นที่ว่างเปล่า ผมค่อยๆหันไปมองอย่างช้าๆ ในความมืดสลัวของห้อง ผมเห็นเป็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มของร่างคนกำลังก้มตัวลากอะไรบางอย่างไปทางหน้าต่าง บานที่หันออกไปทางสนามหญ้ารกๆหลังหอ ผมมองเห็นไม่ชัดว่าเป็นใครหรือกำลังลากอะไร แต่ขนาดของเงารู้ว่าเป็นร่างของผู้หญิง ผมเบิกตาโพลงตกใจสุดขีด อยากจะตะโกนออกมา แต่ทำไม่ได้ เหมือนร่างกายตัวเองเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ เงาดำนั้นลากสิ่งที่มองไม่เห็นไปจนถึงริมหน้าต่าง แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงหน้าต่างถูกเปิดออก ตามด้วยเสียงลมที่พัดเข้ามาในห้อง แล้วเงาดำนั้นก็หายไป ผมนอนตัวสั่นอยู่บนเตียงจนกระทั่งฟ้าสาง ไม่กล้าขยับไปไหนเลยแม้กระน้อย พอแสงแรกของวันส่องเข้ามาในห้อง ถึงได้รวบรวมความกล้าลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างบานนั้น แต่ทุกอย่างดูเป็นปกติ หน้าต่างปิดสนิท ไม่มีร่องรอยอะไรผิดปกติเลยแม้แต่น้อย ผมคิดว่าตัวเองคงจะตาฝาดหรือฝันไป แต่ภาพเงาดำที่เห็นมันยังติดตาผมอยู่ไม่หาย หลังจากคืนนั้น ผมก็ตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง ผมเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นพี่ผู้หญิงที่เคยอยู่ห้องนี้มาก่อน ไปถามพวกรุ่นพี่ในคณะ จนได้ความว่าพี่คนนั้นชื่อพลอย เป็นดาวคณะที่ทั้งสวยและเรียนเก่ง แต่เธอกลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อเทอมที่แล้วนี่เอง สาเหตุการตายที่ทุกคนรับรู้คือ การฆ่าตัวตาย โดยการกระโดดลงมาจากหน้าต่างห้องพักห้องนี้ ห้อง 9413 ของผมนั่นเอง พอได้ยินแบบนั้น ผมก็ถึงกับช็อก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ภาพเงาดำที่ลากอะไรบางอย่างไปที่หน้าต่าง มันแวบขึ้นมาในหัว ผมมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่ผมเจอไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญหรือผมคิดไปเอง แต่มันคือวิญญาณของพี่พลอยที่ยังวนเวียนอยู่ในห้องนี้ ผมกลัวจนคิดจะย้ายออกจากห้องนี้ให้รู้แล้วรู้รอด แต่ด้วยความที่ยังหาหอใหม่ไม่ได้ และไม่มีเงินพอ จึงทำได้แต่ต้องทนอยู่ต่อไป ผมลองไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่พลอย แต่เรื่องราวแปลกๆมันกลับหนักขึ้นกว่าเดิม ผมเริ่มฝันถึงพี่พลอย ในฝันเห็นเธอในสภาพที่น่าเวทนา เธอมักจะร้องไห้ขอความช่วยเหลือ บางครั้งเธอก็จะชี้ไปที่หน้าต่าง แล้วส่ายหน้าไปมาเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง ผมเริ่มรู้สึกว่าพี่พลอยไม่ได้ต้องการที่จะมาทำร้าย แต่ต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ผมเริ่มสังเกตรายละเอียดต่างๆในห้องมากขึ้น ผมพบว่าที่ล็อกหน้าต่างบานที่เกิดเหตุ มันมีร่องรอยการงัดแงะที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ ลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีของพี่พลอยในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่พบอะไรมากไปกว่าข่าวสั้นๆ ที่ลงว่าเป็นอุบัติเหตุและภาวะซึมเศร้า ผมรู้สึกอึดอัดใจมาก อยากจะช่วยพี่พลอย แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ผมตัดสินใจไปปรึกษาพี่เจตอีกครั้ง เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ผมไว้ใจและดูเหมือนจะพึ่งพาได้ ผมเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอและสิ่งที่ค้นพบให้เขาฟังอย่างละเอียด พี่เจตทำหน้าเครียดหลังจากที่ฟังจบ เขาบอกกับผมว่า อาม เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่คิดนะ พี่ว่าเราอย่าเพิ่งไปบอกใครเลย มันอาจจะกระทบกระเทือนถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะลองช่วยสืบดูอย่างเงียบๆเอง อามก็พยายามทำตัวปกติไปก่อนนะ อย่าให้ใครรู้ว่าเรากำลังสงสัยอะไรอยู่ คำพูดของพี่เจตทำให้ผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว มีคนที่พร้อมจะช่วยผมแล้ว หลังจากวันนั้นพี่เจตก็แวะเวียนมาหาที่ห้องบ่อยขึ้น เขาจะมาถามไถ่ความคืบหน้าว่าผมเจออะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า บางครั้งเขาก็จะนั่งคุยเป็นเพื่อนจนดึกดื่น เพื่อให้ผมไม่รู้สึกกลัว ความเอาใจใส่ของพี่เจตทำให้ผมซาบซึ้งใจมาก ผมมองเขาเป็นเหมือนฮีโร่ที่มาช่วยผมให้พ้นจากสถานการณ์เลวร้ายนี้ แต่แล้วผมก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวพี่เจต เวลาที่เขาคุยเรื่องพี่พลอย แววตาของเขาจะเปลี่ยนไป มันเป็นแววตาที่อธิบายไม่ถูก มันดูโหยหา แต่ก็แฝงไปด้วยความโกรธแค้นบางอย่าง ผมเคยเห็นรูปพี่พลอยใน Facebook ของเพื่อนๆ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและดูสดใสมาก พอลองย้อนดูโพสต์เก่าๆของเธอ ก็ต้องแปลกใจเมื่อพบว่า แทบทุกโพสต์ของพี่พลอย จะมีพี่เจตเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์อยู่เสมอ คอมเมนต์ของเขาบางอันก็ดูปกติเหมือนรุ่นพี่ที่เอ็นดูรุ่นน้อง แต่บางอันมันก็ดูเหมือนจะแสดงความเป็นเจ้าของจนเกินงามไปหน่อย เช่น น้องพลอยของพี่น่ารักที่สุดเลยครับ หรือไปไหนไม่บอกพี่เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ตามไปนะ ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแปลกๆ ผมลองเอาเรื่องนี้ไปคุยกับติน ตินทำหน้างงๆ แล้วบอกว่า พี่เจตเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นคน friendly ชอบ take care คนอื่นไปทั่ว มึงอย่าคิดมากเลย ผมก็พยายามจะเชื่ออย่างนั้น แต่สัญชาตญาณบางอย่างในตัวมันกำลังร้องเตือนว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ คืนหนึ่ง ผมฝันถึงพี่พลอยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันชัดเจนกว่าทุกครั้ง ในฝันเห็นพี่พลอยกำลังยืนเถียงอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งในห้องของผม ผมมองไม่เห็นหน้าผู้ชายคนนั้น เพราะเขายืนหันหลังให้ แต่ผมจำรูปร่างและทรงผมของเขาได้แม่นยำ ผู้ชายคนนั้นกำลังตะคอกใส่พี่พลอยอย่างเกรี้ยวกราด พี่พลอยร้องไห้และพยายามจะวิ่งหนี แต่ผู้ชายคนนั้นก็คว้าแขนเธอไว้แล้วลากเธอไปที่หน้าต่าง พี่พลอยดิ้นรนและกรีดร้องสุดเสียง แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อย ในที่สุดเขาก็ผลักเธอออกไปนอกหน้าต่าง ผมเห็นแววตาที่เบิกกว้างด้วยความตกใจและสิ้นหวังของพี่พลอยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะร่วงหล่นหายไปในความมืด ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัว หัวใจของผมเต้นระรัวไม่หยุด ภาพในฝันมันสมจริงและน่ากลัวเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกยิ่งกว่า คือรูปร่างของผู้ชายในฝันคนนั้น มันเหมือนกับพี่เจตมากเหลือเกิน ผมพยายามสลัดความคิดบ้าๆนั้นออกจากหัว พี่เจตเนี่ยนะ จะเป็นฆาตกร มันเป็นไปไม่ได้ เขาคือคนที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอด แต่ยิ่งผมพยายามจะปฏิเสธมากเท่าไหร่ ภาพในฝันมันก็ยิ่งตามมาหลอกหลอนผมมากเท่านั้น
ผมตัดสินใจว่าจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าผมคิดผิด ผมเริ่มตีตัวออกห่างจากพี่เจต พยายามหลบหน้าเขา เวลาที่เขามาหาที่ห้อง ก็จะแกล้งทำเป็นหลับ หรือไม่ก็บอกว่าไม่ว่าง แต่พี่เจตก็ยังคงตามตอแยไม่เลิก เขาส่งข้อความมาหาผมแทบจะทุกชั่วโมง โทรหาวันละหลายๆ ครั้ง ข้อความของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความเป็นห่วง กลายเป็นคาดคั้น อาร์มเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่รับโทรศัพท์พี่เลย น้องอาร์มหลบหน้าพี่เหรอครับ พี่ทำอะไรให้น้องไม่พอใจหรือเปล่า เรามีเรื่องต้องคุยกันนะอาร์ม เปิดประตูให้พี่เดี๋ยวนี้ ความดื้อรั้นของพี่เจตทำให้ผมยิ่งรู้สึกหวาดกลัว ผมแน่ใจแล้วว่าสัญชาตญาณของผมมันถูกต้อง พี่เจตต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพี่พลอยอย่างแน่นอน และตอนนี้เขาอาจจะกำลังสงสัยว่าผมรู้ความลับอะไรบางอย่างของเขาเข้าแล้ว คืนนั้นผมตัดสินใจเก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋า ผมวางแผนว่าจะหนีออกจากหอในตอนเช้ามืด แล้วไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนที่คณะสักพัก ก่อนที่จะหาทางย้ายออกอย่างถาวร ผมล็อกประตูห้องอย่างแน่นหนา เอาโต๊ะหนังสือมาขวางประตูไว้อีกชั้นหนึ่ง ผมปิดไฟทุกดวงแล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า กะว่าจะรอจนกว่าจะถึงเวลาตีสี่ตีห้าแล้วค่อยๆย่องหนีออกไป ผมนั่งขดตัวอยู่ในความมืดและความเงียบงันของตู้เสื้อผ้า ได้ยินแต่เสียงหัวใจของตัวเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ผมได้แต่ภาวนาให้ถึงตอนเช้าเร็วๆ แล้วผมก็ได้ยิน เสียงฝีเท้าที่ดังมาจากปลายสุดของทางเดิน มันเป็นเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น และมันกำลังเดินตรงมาทางห้องของผม เสียงฝีเท้านั้นมาหยุดที่หน้าห้องแล้ว แล้วทุกอย่างก็เงียบไป ผมรออยู่สักพักด้วยความหวาดระแวง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเริ่มคิดว่าตัวเองอาจจะหูฝาดไปเอง แต่แล้วเสียงกุญแจก็ดังกรุกกรักขึ้นที่หน้าประตูห้อง มีคนกำลังพยายามจะไขกุญแจเข้ามา ผมตัวแข็งทื่อ ผมรู้ได้ทันทีว่านั่นคือใคร มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะมีกุญแจสำรองของห้องพักทุกห้องในหอแห่งนี้ ประธานหอพัก พี่เจต อาร์ม น้องอาร์ม อยู่ในห้องหรือเปล่าครับ เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ เสียงกระซิบของเขา มันเป็นเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในตอนต้นเรื่อง มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบที่ผมกำลังเผชิญอยู่ เสียงของเขาในตอนนี้มันไม่มีเค้าของความใจดีเหลืออยู่เลย มันเต็มไปด้วยความคุกคามและความบ้าคลั่ง ผมยกมือขึ้นปิดปากตัวเองแน่น เพื่อไม่ให้เสียงสะอื้นของผมเล็ดลอดออกไป ผมรู้แล้วว่าพี่พลอยพยายามจะเตือนผมเรื่องอะไรมาตลอด เงาที่ลากของไปที่หน้าต่าง เสียงร้องไห้ในห้องน้ำ กลิ่นน้ำหอม ทุกสิ่งทุกอย่างคือการจำลองเหตุการณ์ในคืนที่เธอถูกฆาตกรรม เธอไม่ได้ต้องการจะหลอกหลอน แต่เธอต้องการจะบอกให้หนีไป ให้หนีไปจากฆาตกรที่กำลังจะกลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง น้องอาร์ม อย่าให้พี่ต้องพังประตูเข้าไปนะครับ เสียงของพี่เจตเริ่มแข็งกร้าวขึ้น ตามด้วยเสียงทุบประตูที่ดังโครมโครม ผมหลับตาปี ภาวนาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างที่ผมนึกออก ขอให้มีใครสักคนมาช่วยผมที ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้กลิ่นน้ำหอมของพี่พลอยอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่กลิ่นจางๆเหมือนทุกที แต่มันเป็นกลิ่นที่ฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งห้องอย่างรุนแรง พร้อมกับอุณหภูมิในห้องที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก
ผมได้ยินเสียงพี่เจตสบถออกมาอย่างหัวเสีย แม่งเอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย วัตถุต่างๆในห้องเริ่มสั่นไหว หนังสือบนโต๊ะร่วงหล่นลงมากระจายเกลื่อนพื้น เก้าอี้ไม้ล้มลงเสียงดังโครม มันเหมือนมีพายุหมุนขนาดย่อมเกิดขึ้นในห้อง ผมแง้มประตูตู้เสื้อผ้าออกดูเล็กน้อย ภาพที่ผมเห็นก็ทำให้ผมแทบสิ้นสติ ผมเห็นร่างโปร่งแสงของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางห้อง ผมยาวสยายปิดหน้าปิดตา ชุดนักศึกษาที่เธอสวมใส่เปรอะเปื้อนด้วยคราบเลือด เธอคือพี่พลอย พี่พลอยค่อยๆหันหน้ามาทางประตูห้องที่พี่เจตยืนอยู่ แล้วก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง มันไม่ใช่เสียงกรีดร้องธรรมดา แต่มันเป็นเสียงที่แหลมสูงและโหยหวนจนแสบแก้วหู มันเป็นเสียงกรีดร้องของความเจ็บปวด ความแค้น และความอาฆาตพยาบาทที่สั่งสมมานาน ประตูห้องที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา ถูกกระชากเปิดออกอย่างรุนแรงด้วยพลังที่มองไม่เห็น ร่างของพี่เจตที่ยืนอยู่หน้าห้อง ถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด ใบหน้าหล่อเหลาของเขา บัดนี้ซีดขาวราวกับกระดาษ ดวงตาเบิกกว้างจ้องมองร่างของพี่พลอยอย่างไม่เชื่อสายตา พลอย พลอยเหรอ ไม่จริงน่า แกตายไปแล้ว พี่เจตตะโกนออกมาเสียงสั่น พี่พลอยค่อยๆ ยกมือที่โปร่งแสงของเธอขึ้น ชี้ไปที่หน้าของพี่เจต แล้วเธอก็เริ่มลอยตัวเข้าหาเขาอย่างช้าๆ พี่เจตตะโกนร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เขาหันหลังกลับวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เสียงกรีดร้องของพี่เจตดังก้องไปทั่วทางเดิน ผมอาศัยจังหวะนั้นวิ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้า ไม่มองอะไรทั้งสิ้น วิ่งตรงไปที่ประตู แล้ววิ่งออกจากห้องไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะทำได้ ผมวิ่งลงบันไดมาโดยไม่สนใจว่าจะสะดุดล้ม ตลอดทางได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของนักศึกษาคนอื่นๆ ที่ออกมาดูเหตุการณ์ ผมวิ่งต่อไปจนกระทั่งถึงชั้นล่างสุด แล้วก็หมดสติไป
มารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล มีตำรวจและอาจารย์ฝ่ายปกครองนั่งอยู่ข้างเตียง พวกเขาเล่าให้ผมฟังว่า พี่เจตถูกพบในสภาพสติแตกฟั่นเฟือนอยู่ที่ชั้นดาดฟ้าของหอพัก เขาเอาแต่พร่ำพูดถึงพี่พลอย และสารภาพออกมาทั้งหมดว่าเขาเป็นคนฆ่าเธอจริงๆ สาเหตุมาจากความหึงหวงที่พี่พลอยไปคบกับผู้ชายคนอื่น เขาพลั้งมือทำร้ายเธอจนเสียชีวิตในห้อง แล้วจึงจัดฉากโยนร่างของเธอลงมาจากหน้าต่างเพื่ออำพรางคดีว่าเป็นอุบัติเหตุ ส่วนสาเหตุที่เขาพยายามจะเข้ามาในห้องของผมในคืนนั้น ก็เพราะเขาสงสัยว่าผมอาจจะรู้ความจริงบางอย่างเข้าแล้ว เขากะจะเข้ามาเพื่อปิดปากผมเป็นรายต่อไปเหมือนกับที่ทำกับพี่พลอย หลักฐานต่างๆ ทั้งรอยงัดแงะที่หน้าต่าง ข้อความข่มขู่ในโทรศัพท์ของผม และคำให้การของผมก็มัดตัวเขาจนดิ้นไม่หลุด หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง ผมก็ย้ายออกจากหอพักนั้นทันที ห้อง 9413 ถูกปิดตาย เรื่องราวของผมกับวิญญาณพี่พลอย กลายเป็นตำนานบทใหม่ของหอเก้าที่ถูกเล่าขานต่อกันไปรุ่นสู่รุ่น ทุกวันนี้ผมเรียนจบและมีงานทำแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยลืมเหตุการณ์ในคืนนั้น ยังคงฝันถึงพี่พลอยอยู่ แต่ในฝันเธอยิ้มให้ผมอย่างอบอุ่น เหมือนจะขอบคุณที่ช่วยเปิดโปงความจริง และทำให้เธอได้ไปสู่สุคติ และบางครั้งในคืนที่เงียบสงัด ผมก็ยังคงได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ ของเธอลอยมาตามลม กลิ่นที่เคยทำให้ผมหวาดกลัว แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกขอบคุณ และระลึกถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แม้จะกลายเป็นเพียงวิญญาณ แต่เธอก็ยังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องชีวิตของผมจากฆาตกร และมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้ อาจจะไม่ใช่ผีสางหรือวิญญาณ แต่เป็นจิตใจของมนุษย์ด้วยกันต่างหาก ฝากติดตาม 108 เรื่องผี EP ต่อๆ ไปด้วยครับ ขอบคุณครับ